สวัสดีครับ วันนี้จะพามาให้ชมนะครับ เป็นหุ่นขบวนการเซนไตนะครับโทโบเรนเจอร์นะครับ เป็นหุ่นปีประมาณ หนึ่งเก้าแปดเก้า นะที่ว่าเก้าสิบ สมมติปี เก้าสิบ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับ ก็เกือบเกือบสามสิบ ปีนะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับ เป็นงานเก่า เพิ่งประกอบไม่ค่อยกล้าจะถอดเข้าถอดออกนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ดูๆนะครับ ว่านี่นี่คือหุ่นกระบวนการเก่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบนะครับ นี่จะมีล่าสุด ก็จะมีเหมือนตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนิดนิดนึง อันนี้อันนี้เอ่อ กระบวนการโกไคเจอร์เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมครับ หุ่นเวอร์ชันเก่ากับ เดี๋ยวสักครู่หน้า เห็นไหมครับ ของเล่นยุคเก่า กับยุคใหม่ นี่ยุคใหม่เห็นไหมครับ การขยับอะไรได้สบายๆ ผมเปรียบให้ดูครับ แต่ของเก่านี่มัน เดี๋ยวผมถอดให้ดู คือวันนี้อยากจะมาให้ดูคร่าวๆครับว่าหุ่นยนต์เซนไตวิวัฒนาการนะครับ สมัยก่อน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละตัว สมัยก่อนเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้คือมีส่วนของ die-cast บางส่วนนะครับ มีน้ำหนัก อันนี้ก็ die-cast หนึ่งที่ผมดูนะสองคือตรงนี้ที่เป็น die-cast เหล็กนะครับสามก็คือรถตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ซื้อมาไม่ประกอบทีเดียวแล้วยังไม่กล้าดึงออกมากเลยครับกลัวมันจะจะหลุดเพราะมันนานมานี่เห็นไหมครับ คือมันมันมันงานเก่าต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เออสมัยก่อนคิดว่าหุ่นยนต์เขาน่าจะออกแบบแนวออกเหลี่ยมๆนะครับ แต่โดยโดยรวมก็ก็สวยดี แต่นี่ต้องเข้าใจก่อนครับว่านี่มันคือหุ่นยนต์ ประมาณปีหนึ่งเก้า แปดศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ประกอบด้วยรถยนต์ห้าคันนะครับ ถ้าดูคร่าวๆก็คือสีแดงหนึ่ง สีขาวนี่คือสอง สาม สี่ แล้วก็สีดำที่เป็นแขนคือห้า รถห้าคันรวมกันเป็นหุ่น นี่คือไอเดียนะครับ ผมอยากให้ดูนี่คือไอเดีย ผมใช้คำว่าไอเดีย ของเล่นยุค เกือบสามสิบปีที่แล้วนะครับ นะครับ นี่คือไอเดียของเขา ถ้าตรงนี้ถ้าเรียงตรงดูลองดูยิ่งตลก <laughs> ตลกเลยครับ คือเหมือนคนไหลตก นะ ครับ มันก็จะคล้ายคนไหลตก แต่ถ้าจะจัดท่ามันแบบไว้ในตู้โชว์สวยๆก็ต้องขยับมือเขาขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อควบคุมการไหลตกใช่ไหมครับ แล้วก็ให้เขาถืออาวุธสักหน่อย เพื่อให้ดูแขนเขายาวสักนิดหนึ่ง นะครับ แต่โดยรวมส่วนใหญ่เออเออโทษนะครับโดยโดยรวมส่วนตัวผมคิดว่าสวย สวยแบบแนวคลาสสิกอะครับนี่ นะครับ สวย ตัวนี้ผมได้มาไม่มีกล่องราคาถือว่าใช้ได้ครับ ผมมีครบเลยนะครับ ทั้งโล่ดาบ นะครับ แต่ว่าปืนกับดาบเป็นเรซินนะครับ คำว่าเรซินก็คือเอ่อ ก๊อปจากของแท้มาแล้วมาทำมาครับ โดยขึ้นรูปเรซินนะครับ ก็โอเคนะครับผมว่า อันนี้อันนี้ผมใส่เพื่อให้มันแน่นขึ้นก็ก็ได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็ให้มันแบบยืนถือไกลๆก็ก็โอเคนะครับ ครบ นะครับ อันนี้ผมให้ดูนิดหนึ่งนะ เสร็จแล้วหุ่นขบวนการโทโบเรนเจอร์เขาก็จะมีหุ่นผู้ช่วยนะครับ นี่ก็คือตัวนี้ อันนี้ก็ออกแนวเหลี่ยมเลยนะฮะ แนวเหลี่ยม พวกนี้เป็นของเล่นเก่านะครับ คนที่เก็บสะสมระวังหน่อยดูของผมเมื่อวานจากการขนส่ง เอ่อ พี่ที่เขาส่งเขาก็แพ็คมาดีอะครับ เนี่ยครับพวกนี้เห็นไหมครับขยับ แต่ไม่แน่ใจทำไมถึงอาจจะการขนส่งเนี่ยครับเป็นรอยเลย แต่ ผมต้องติดกาวนิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้ถือว่าได้มา ก็ก็สวยนะครับขาว เพราะบางทีหุ่นเก่าๆบางทีมันก็จะออกแนวแบบ เหลืองๆแต่เหมือนที่บอกครับ ขยับมันมันจะเนี่ยเห็นไหมครับ คือมันเป็นหุ่นเก่า นะครับ บางครั้งมันก็จะมีบ้าง นะครับ อ่า นะครับ นี่ นี่คือหุ่นยนต์เก่าๆ ท่านที่ชอบเก็บของเก่าก็พวกหุ่นยนต์เก่าๆก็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 จะทราบอยู่แล้วนะครับ ยืนตั้งโชว์สวยๆได้เนี่ยครับ พอเวลายืนดูแล้วมันได้ความรู้สึกย้อนไปยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ นะครับ ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าก็ก็สวยนะครับ แบบเหลี่ยมๆตามยุคตามสมัยนี่ อันนี้ตัวแต่ตัวนี้ผมเอามาเล่นเพราะผมมีตัวสมบูรณ์อยู่ในตู้ อันนี้ผม ได้มาไม่ครบนะครับ แต่ว่าจะจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่สวยในความคิดผมนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นยุค ล่าสุดแต่ไม่ถึงกับสุดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ จะไม่มีส่วนของไดแคส นะครับ จะไม่เสียอันนี้ก็แบบเป็นเป็นห้ามกันนะครับ อันนี้ยาน อันนี้รถ ตรงกลางคือเรือ อันนี้ก็จะเป็นรถ เออโทษที อันนี้เรือดำน้ำ อันนี้ก็คือรถนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกันนะครับ เอ่อ ถ้าถามว่าทำไมถึงเก็บเก่า บางทีเราดูหุ่นเก่าๆแบบนี้แล้วมันทำให้เรา นึกย้อนนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ นึกย้อนว่า อ๋อ ในยุค เก้าสิบ หรือยุค แปดสิบ เนี่ย หุ่นยนต์ก็จะเป็นประมาณนี้ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ แต่พอนี้เราก็จะดูว่า อ๋อ มันพัฒนาขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ นะครับ คลิปนี้แค่ แค่อยากจะแนะนำให้ดูนะครับ ว่า เออ หุ่นเก่า สมัยก่อนนะครับ บางขบวนการก็จะออกเป็นแนวเหลี่ยมๆนะครับ แต่ก็สวยในความรู้สึกของเรา นะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ